นี่ค่ะแม่นีค่ะน้องอะไรครับ
น้องต้นกล้าครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องอะไรครับ
ช่องต้นกล้าคิด
อ่า
ติดตามต้นกล้าตังยีครับ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เราจะมารีวิวเสื้อครับกับถุงเท้าและจะกับกางเกงในครับ
อ่า อ่าแน่ต้นกล้ารู้ได้ไงอ่ะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมีมารีวิวนะคะว่า Rosso เนี่ยที่ในกล่องนี้มันจะมีอะไรเข้าอยู่ในกล่องบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวแม่ทำให้ต้นกล้าเอามือออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้
แน่แน่
นี่
เออ
นี่
อันแน่ถ้าพูดถึง Rosso นะคะพวกเราก็จะนึกไปถึงนี่เลยชุดชั้นในผู้ชายใช่ไหมคะแต่วันนี้นะคะ Rosso เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะก็จะมีทั้งเสื้อยืดนะคะเสื้อผ้าสุภาพสตรีเสื้อผ้าของสุภาพบุรุษมีทั้งชุดเด็กนะคะชุดกีฬามีถุงเท้าแล้วก็รองเท้าด้วยนะคะวันนี้นะคะก็เป็นนี่เลยค่ะเสื้อยืดนะคะสำหรับสุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษมีหลากหลายสีเลยนะคะนี่อันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าประสบการณ์เนี่ยเคยทำการเมนต์มาก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าการตัดเย็บข้างในเป็นยังไงกันบ้าง
น่า นั่นเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู
โอ้โหอันนี้เป็นเสื้อเด็กนะคะ เนื้อผ้านะคะนุ่มเนื้อผ้านุ่มนะคะแล้วก็ใส่สบายเนาะเดี๋ยวเรามาดูการตัดเย็บนะคะนี่โหลายเส้นเนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยการตัดเย็บเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ
มันมีถุงเท้าด้วยแม่
เรียบร้อยเนาะแล้ว
แค่เด
แล้วนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะที่ Rosso เนี่ยสปอนเซอร์มาให้เรานะนี่สิ่งที่ต้นกล้าชอบมากที่สุดก็เลยก็คืออะไรครับ นี่อะไรลูก
กางเกงใน
กางเกงในนี่เดี๋ยวให้ต้นกล้าใส่ให้ดูนะแกะยังไงอะลูก
มาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้โหเขาแกะกันอย่างนี้เหรอนี่ โอ้โห หนึ่งชุดนะคะจะมีทั้งหมดสามสีเนาะมีสีกรม
นั่นเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดู
สีขาว เดี๋ยวต้นก็จะใส่ให้ดูนะคะก็จะมีเสื้อยืดนะคะมีชุดชั้นในเด็กนะคะนี่
นั่นเดี๋ยวผมจะใส่เป็น อันขาวนะ
แล้วก็อันนี้เป็นถุงเท้านะคะจะเป็นเซตถุงเท้าก็จะมีทั้งข้อสั้นนะคะแล้วก็แค่ข้อเท้าข้อยาวเนาะ
นั่นเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับ
ข้อข้อสั้นกับคุ้มข้อข้อสั้นกับข้อยาว
นั่นแบบ นี้
อ่ะเดี๋ยวให้ต้นกล้าใส่กางเกงในเด็กให้ดูนะคะเนี่ยถ้าเกิดจับเนื้อผ้าแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่ม
ไม่เดี๋ยวผมค่อยแต่งทีเดียวเลยแต่ผมจะไป
แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะ
นะครับ ผมจะใส่
ใส่คู่นี้ไหม
เลย
ใส่คู่นี้ลูกอันนี้เสื้อเด็กแล้วก็อันนี้เป็นกางเกงเด็ก
และอันนี้อ่ะ
อันนี้ของผู้ใหญ่ลูกเดี๋ยวต้นกล้าไปใส่มาโชว์กันนะ
ตัวเนี้ย และอันนี้อ่ะ
ของเด็กอันนี้ของเด็ก
ใส่ตัวนี้
แล้วกางเกงในตัวไหน
กางเกงในตัวนี้
สีขาวเราก็จะใส่ถุงเท้าด้วยไหม
ใส่รองเท้าด้วย
เออเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต้นกล้าใส่ออกมาแล้วจะเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
นี่ต้นกล้าใส่แล้วนะคะ ต้นกล้าใส่เองใส่สบายไหมลูก
บายครับ
ใส่ใส่สบายเนาะนี่
นุ่มด้วยครับ
นุ่มด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อก่อนนะ
อันไหนข้างหน้า อันนี้ข้างหน้าลูก ต้นกล้าจะใส่เสื้อโชว์นะคะ เนื้อผ้าเนี่ยจากที่ใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่านุ่มใส่สบายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเบา เบามากเลย อ่ะเดี๋ยวให้ต้นกล้าลองใส่เสื้อดูนะ โอ้โห เป็นไงบ้างครับต้นกล้า
เดี๋ยวอยากใส่กางเกงด้วย
อยากใส่กางเกงด้วยครับกลัวไม่หล่อครับ
สบายครับ
<laughs> แล้วไปโรงเรียนไม่ต้องโชว์กางเกงในแบบนี้นะลูก รู้ไหม
เลือก
<laughs> ชอบไหมต้นกล้าชอบไหม พอก่อน พอก่อนและนี่นะคะ ก็เป็นความละเอียดอ่อนนะคะ ของ Rosso เขานะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ยต้นกล้ามักจะแพ้ label ที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้ค่ะเป็น label ที่เป็นโลโก้ของบริษัทต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ต้นกล้าซื้อมาก็จะต้องตัดทิ้งออกตลอดเพราะว่าต้นกล้าจะรู้สึกคันแล้วก็ระคายเคืองด้านหลัง อันนี้เป็นความละเอียดอ่อนของ Rosso นะคะเขาไม่มี label ด้านหลังมาเลยนะคะสำหรับของเด็กนะคะแล้วเขาก็เอาโลโก้นี่เลยค่ะ Rosso Kids นะคะมาไว้ที่ชายเสื้อแทนนะคะ นี่สวยงามเลยนะคะอ่าก็อยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ Rosso เนี่ยก็ เป็นเนื้อผ้าที่นุ่มนะคะใส่สบายนะคะสวมใส่สบายแล้วก็การตัดเย็บเนี่ยก็ ดีถือว่าเรียบร้อยมากๆนะคะแล้วก็อันนี้ มีความทันสมัยนะคะ in trend สวยงามมากสีสันก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะเยอะมากๆเลยช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะก็หาซื้อได้ง่ายนะคะอยู่ใกล้ๆตัวเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างบิ๊กซีโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นหรือห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะสามารถหาซื้อได้เลยนะคะมีช่องทางทางออนไลน์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจนะคะของทาง Rosso โดยตรงนะคะหรือว่าจะเป็น Rosso Union Shop นะคะที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆตามตัวเมืองจังหวัดต่างๆนะคะก็สามารถหาซื้อได้เลยเดี๋ยวเราจะพาต้นกล้านะคะออกไปวิ่งเล่นข้างนอกกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณสมบัติเสื้อเนี่ยเป็นไงกันบ้างไปกันเลยค่ะ วิ่งวิบากปะเนี่ย วิ่งวิบากปะเนี่ย ทางมันขรุขระ อ้าววันนี้นะคะเราใส่เสื้อ Rosso มาออกกำลังกายด้วยนะ อยากจะบอกว่าเนื้อผ้าเนี่ยใส่สบายนะคะแล้วก็ระบายอากาศได้ดีแม้แต่เราออกกำลังกายนะคะก็ไม่เกิดกลิ่นอับนะคะแล้วก็ไม่อับชื้นด้วยนี่วิ่งมาก็เหนื่อยอยู่นะคะแล้วก็เหงื่อก็ออกนะคะแต่ก็ซึมซับระบายอากาศได้ดีมากเลย
แม่ขอขอดมหน่อย
ต้นกล้าขอดมหน่อยเป็นไงเหม็นไหม
ไอเหม็น
ไม่เหม็นด้วยค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจครอบครัวเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
กันน้ำด้วยนะคะกันน้ำด้วยนะคะเส้นนี้